เป็นทางการอีกครั้งนะคะ
ถามเลยนะคะให้ทุกคนได้รู้กันไปเลยว่าทำไม FWD ประกันชีวิตถึงเลือกมาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ Given Series ประเทศไทยในครั้งนี้คะ
ค่ะก็จริงๆต้องบอกว่ามันเกิดจากการพูดคุยกันนะคะระหว่าง FWD ประกันชีวิต Transformation แล้วก็ Classroom อะค่ะจากการคุยกันเนี่ยเราก็ค้นพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีแนวคิดที่เหมือนกันนะคะในหลายๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่อยากสนับสนุนนะคะให้กลุ่มคนรุ่นใหม่อะค่ะได้ออกไปกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะซึ่งตรงเนี้ยก็จะตรงกับแบรนด์ Promise ของ FWD ที่เรียกว่า Celebrate Living เหมือนกันค่ะเพราะว่าเราสนับสนุนนะคะให้ทุกคนเนี่ยออกไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบค่ะโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไร แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะที่เหมือนกันก็คือว่าโปรเจกต์นี้ค่ะเป็นโปรเจกต์ที่เน้นไปที่เรื่องของกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เขามี passion นะคะในเรื่องของดนตรีซึ่งก็ตรงกับทาง FWD เหมือนกันนะคะที่เราเนี่ยสนับสนุนในเรื่องของ Music Experience นะคะซึ่งจะเห็นได้จากว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีจัด FWD Music Live Fest นะคะมาหลายปีแล้วแล้วก็เปิดโอกาสให้น้องๆคนรุ่นใหม่อะค่ะ School Band เนอะได้ขึ้นไปบนเวทีเดียวกับศิลปินดังๆก็จากตรงนี้แหละค่ะมันก็เลยเป็นที่มาของ Partnership ในวันนี้ค่ะ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าทุกครั้งที่มีโอกาสได้ไปร่วมงานคอนเสิร์ตนะก็จะเห็นว่ามีการสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ทั้ง school band ต่างๆ แล้วเด็กหลายคนในกลุ่มนี้ก็ต่อยอดไปเป็นศิลปินในอนาคตได้หลายคนเลยได้หลายวงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
และแน่นอนค่ะทาง FWD ประกันชีวิตกับบทบาทของ Exclusive Title Partner ในโปรเจกต์นี้คืออะไรคะ
บทบาทจริงๆของเรานะคะต้องบอกว่าเราได้มีโอกาสทำงานอย่างใกล้ชิดนะคะกับทีมผู้สร้างนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะเรามี insight มากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่สนับสนุนให้คนออกไปใช้ชีวิตเราก็เอา insight ตรงนี้ค่ะมาพูดคุยแล้วก็ช่วยในเรื่องของ storytelling หรือในเรื่องของ content นะคะและนอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็ยังช่วยในเรื่องของการทำให้เรื่องของเขาเรียกว่าเนื้อหาเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นนะคะในเรื่องของการที่จะสะท้อนในเรื่องของ DEI ออกมานะคะเรียกว่าเป็นการทำ partner ที่เรียกเขาว่าไปช่วยทำให้เนื้อเรื่องมันมีพลังมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะส่งต่อแรงบันดาลใจถึงทุกคนค่ะ
นี่มาฟังถึงขนาดนี้แล้วรู้สึกยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ และในโอกาสนี้อยากให้ฝากหน่อยสำหรับโปรเจกต์นี้ให้กับพี่ๆสื่อมวลชนผ่านไปเลยนะ ช่วยกระจายกันไปกว้างๆเลย ให้ไปถึงระดับ global ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กับโปรเจกต์นี้
ค่ะก็ขอฝากนะคะอยากให้ช่วยกันติดตามแล้วก็อยากให้ช่วยกันสนับสนุนน้องๆ Talent ที่เดี๋ยวทุกท่านกำลังจะได้เห็นน้องๆเป็นครั้งแรกนะคะช่วยให้เขาเนี่ยได้ทำตามฝันนะคะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ต่อๆไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FWD ค่ะและ
ขอบคุณมากค่ะ